ผิวของทุกท่านที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ความชรา ความหมองคล้ำหรือความไม่กระจ่างใสของผิวหน้า วันนี้เราจะมาทำความรู้จักสินค้าของแบรนด์ Dè maire ของเรานะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยที่เป็นหัวใจสำคัญของแบรนด์เรา และเราได้มีการออกสินค้าตัวนี้เนี่ยแหละมาเป็นตัวแรกเลยของแบรนด์ของเรา สืบเนื่องจากเราได้มีการทดลองทำสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ เอามาใช้กันเองในครอบครัวจนสุดท้ายแล้วก่อกำเนิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ Dè maire สามรายการของเราค่ะ นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ สาม ชิ้นแรกในแบรนด์ของเราค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นหัวใจของแบรนด์เรามากเลย เพราะว่าทำออกมานะคะ ด้วยความบำรุงถึงขีดสุดสำหรับผิวของทุกท่านที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอย ความชรา ความหมองคล้ำหรือความไม่กระจ่างใสของผิวหน้า ด้วยสารสกัดและนวัตกรรมจากสาหร่ายหิมะสีแดงจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ได้ถูกรังสรรค์นำมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ชิ้นนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันทีละตัวเนาะว่าแต่ละตัวช่วยเรื่องอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งนะคะคือผลิตภัณฑ์เซรั่มค่ะ เซรั่มสูตรนี้เราทำออกมาได้เนื้อบางเบาค่ะ เวลาทาแล้วสบายผิวหน้ามากๆเลย ด้วยความที่เขาบางเบานะคะ เขาจะช่วยเข้าไปฟื้นบำรุง แล้วก็ซึมเข้าไปในชั้นผิวของเราได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะลอง test เนื้อให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ก่อนที่เราจะได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาเราดูสินค้าที่เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยทุกยี่ห้อเลยแล้วเราก็ดูว่าตัวสินค้าของเขาเนี่ยมีลักษณะประมาณไหนบ้าง ใช้สารสกัดอะไรบ้าง และสุดท้ายเราก็นำมาทดลองคิดค้นเป็นผลิตภัณฑ์ Dè maire ของเรา แล้วก็ออกมาเป็นตัวครีม สาม ชิ้นนี้เลยค่ะ เซรั่ม Dè maire นะคะ ยังมีสารสกัดจากทองคำเราจะใช้ในส่วนของตัวน้ำสกัดแร่ธาตุทองคำค่ะ ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะ จริงๆตัวนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยค่ะ ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ ในส่วนของ eye cream แบรนด์ Dè maire ของเราค่ะ ในส่วนของ eye cream ของเราเนี่ยก็จะช่วยบำรุงผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับรอบดวงตาหรือว่าใต้ตาหมองคล้ำนะคะ จริงๆ สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เพื่อให้ดวงตากลับมาสดใสแล้วก็อ่อนเยาว์เหมือนดังเดิมค่ะสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาผิวแห้งอะไรมาก หรือแม้กระทั่งว่ายังไม่มีริ้วรอย หรือว่าต้องการปกป้องเนี่ยสามารถใช้สินค้าเพียง สอง ตัวนี้ได้ก็คือเซรั่มกับ eye cream แต่ว่าสำหรับคนที่มีผิวแห้ง หรือว่าผู้ที่มีอายุ ห้าสิบหกสิบ ปี มีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งแล้วก็ริ้วรอยที่ค่อนข้างหนักมากเนี่ยสามารถที่จะใช้ในส่วนของตัว night cream ตัวนี้เพิ่มเข้าไปได้นะคะ โดยที่ทาเป็นลำดับสุดท้ายหลังจากที่ทาสองตัวนี้แล้ว บางท่านนะคะที่ผิวไม่ได้แห้งมาก อาจจะทาเพียงแค่ก่อนนอนเท่านั้น ถ้าเราใช้ครบ สาม ตัวแล้วบอกได้เลยว่าผิวของคุณค่ะจะกลับมามีชีวิตชีวาอ่อนเยาว์แล้วก็ดูสุขภาพดีได้อีกครั้งค่ะ